กราบสวัสดีคุณทุกคนเลยครับผมก็วันนี้ก็อยู่ผมบอลเองยินดีทุกคนต้อนรับช่องบอล PGT นั่นเองวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Valiant นะครับ The Great War นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกม เป็นเกมที่เล่าเรื่องราวของในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับในช่วงปีประมาณ 1914 ถึง 1918 นั่นเอง ซึ่งตัวละครทั้งหมดที่มีในเกมนี้เนี่ยเป็นตัวละครสมมุติขึ้นมานั่นเองแต่ว่าเหตุการณ์หรือสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันก็ เป็นเกมแนวในเรื่องเกมหนึ่งที่ผมอยากเล่นนะครับแล้วก็มี gameplay ที่น่าสนใจดีผมก็เลยซื้อมานะครับซื้อมาจาก Epic Store นะครับเอ้ย Epic Store Epic Game แล้วกันเรียกว่า Epic Game ดีกว่านะครับ180 บาทนั่นเองซึ่งใน Steam มันขาย400 บาทอ่ะ ผมซื้อมาตอนช่วงมันลดราคาพอดีนะครับก็ นั่นแหละครับจัดเลยครับสำหรับเกมนี้ let's go แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของสงครามโลกตะวันตกช่วงปี 1914-1918 1 สิงหาคม 1914
August 1st, 1914.
หลังจากเหตุการณ์ลอบสังหาร
After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia.
เจ้าชายฟรานซ์เฟอร์ดิ นานด์แห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี จักรวรรดิเยอรมันประกาศสงครามกับรัสเซีย ด้วยเหตุนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรจัดตั้งขึ้น
Because of established alliances, France
ฝรั่งเศสเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งในครั้งนี้
is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization,
ไม่กี่ ชั่วโมงหลัง จากการ ประกาศรวมพลชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส
German civilians living in France are asked to leave the country.
จึงถูกสั่ง ให้ย้ายออก
Karl
คาร์ล คือหนึ่งในนั้น
is one of them.
1 สิงหาคม 1914 เซนต์มิเอล ก็คือชาวฝรั่งเศสเอ้ยไม่ใช่ชาวเยอรมันที่อยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องย้ายกลับประเทศของตัวเองไปเพราะฝ่ายเยอรมันกับฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยเขาอยู่คนละฝั่งกันนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยเขาอยู่ฝั่งสัมพันธมิตรส่วนเยอรมันเขาอยู่ฝั่งอักษะนั่นเอง แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันคือฝ่ายอะไรกันแน่แต่ที่แน่คือเขาอยู่คนละฝั่งกันนะครับ ทำให้คนที่เป็นชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยต้องย้ายออกมาจากประเทศฝรั่งเศสและกลับเข้าสู่บ้านเกิดของตัวเองก็อาจจะกลับไปเกณฑ์ทหารเป็นทหารสำหรับการทำสงครามประมาณนั้น หลายวันต่อมา จดหมายทหารนะครับน่าจะใช่นะครับ อันนี้เขา ต้องมาเป็นทหารนะครับเพราะว่าสงครามเขาต้องเกณฑ์คนไปทำทหารนะครับเพราะว่า ต้องใช้คนเยอะพอสมควรนะในการทำสงคราม แต่งตัวพร้อมนะครับ
A few days after Karl was deported,
ไม่กี่วันหลังจากที่คาร์ลถูกเนรเทศ
the war was hungry for more
สงครามได้เริ่มหิวกระหายมากขึ้นและเอาทุก อย่างของอีมิลไป
and took away Emile as well. A heavy-hearted Emile was called up to fight
อีมิล หนักใจมาก ที่ต้องลุก ขึ้นเพื่อต่อสู้
and left the farm for Saint-Mihiel.
และต้องทิ้งฟาร์มไปเพื่อไปยังเซนต์มีเอล
Like so many others, he had no idea
เช่นเดียวคนอื่นๆเขาไม่มีความคิดอะไรเลยว่าจะมีโชคชะตารอเขาอยู่
what fate had in store for him.
13 สิงหาคม 1914 โอเคครับ เรามาโผล่ที่เรียกว่าค่ายทหารแล้วนะครับผมที่ฝรั่งเศสนะครับเซนต์มีเอล เข้าไปเลย เอ้าเดี๋ยวเอา <laughs> เปลี่ยนชุดแล้วครับอันนี้ครับมีข้อความขึ้นมาให้อ่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะเขาก็จะมีให้อ่านกันเลยนะ ซึ่ง ผมขอข้ามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นะเป็นการวัดส่วนสูงวัดน้ำหนักชั่งอะไรต่างๆมากมายกับกองครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดกลับใช่ไหมใช่ครับผมเปลี่ยนชุดเป็นชุดทหารชาวฝรั่งเศสนะครับเนี่ยชุดฝรั่งเศสเลยครับ ไปเป่าแต่ เป่าแต่ครับเป่าแต่ spacebar Let's go วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ เยี่ยมมาก <laughs> ตัวละครมันดุกดิกมากเลยทุกคน <laughs> ตัวละครมันดุกดิกมากเลย กระโดดข้าม จึ๊บโอ้ย กด F เพื่อตีเหรอ ใช่ด้วยครับ F เพื่อตีตี ดีมาก อันนี้จะเป็นหมวกของชาวเยอรมันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของเราเอง นะชึบ left shift แล้วก็ลูกศร spacebar โอเค ซึ่งในเกมนี้ก็จะมี item ให้เราเก็บด้วยนะครับ item ต่างๆที่อยู่ตามฉาก เช่นหมวกหรือต่างๆนาฬิกาอะไรพวกเนี้ย เช่น เนี่ยเก็บได้นะครับ รวบรวมของประมาณนั้น เอาไว้เป็น quest ให้เราทำได้นะครับ ซึ่งผมว่าผมน่าจะเก็บไม่หมดนะครับ Let's go เอ้ยปาแม่นแล้วปาแม่นเก็บอีกสักลูกแล้วกัน <laughs> ลูกระเบิดมันหน้าตาน่ารักมากเลย เยี่ยมมากไอ้หนู เยี่ยมมาก โอ้ยเหนื่อย อีมิลครับสู้ๆครับลุงอีมิล วันที่ยอครับ ตึก นี่ครับเป็นข้อความอีกแล้วนะครับ เรื่องราวให้อ่านนะครับ เพื่อฝรั่งเศส นี่ครับธงชาติชาวฝรั่งเศสนั่นเอง
My dear Marie,
ถึงมา เรียลูกรักของพ่อ
we are on our way to Paris.
พ วกเรากำลัง เดินทางไปปารีส
The atmosphere here is strangely cheerful.
บรรยากาศที่นี่ดูร่าเริงแปลกๆ
I hope that the harvest goes well.
พ่อหวังว่าการเก็บเกี่ยวคงเป็นไปได้ ด้วยดีและเมื่อไหร่ที่มี
Rely on our neighbors for help.
ปัญหาเพื่อนบ้านของเรายินดีให้ความช่วยเหลือ
They've always been gracious and charitable people.
เสมอ พวกเขาเป็นคนดีมีน้ำใจ และเอื้อเฟื้อเผื่อ
I'll write again as soon as I get my assignment.
แผ่เสมอ ไว้พ่อจะเขียนจดหมายหาเธอ อีกครั้งให้เร็วที่สุด
Please kiss my little grandson for me.
สุดท้ายนี้ฝากจูบเจ้าหลานชายตัวน้อยแทนพ่อด้วย
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside.
ณสถานีรถไฟใน ปารีสในขณะที่พยายามที่จะเข้าถึงกรมทหารที่ 21 อีมิลได้พบกับชายคนหนึ่ง ที่อีกไม่นานจะได้ต่อสู้เคียงข้างเขา
The man who would come to be
คนที่จะมาเป็นเพื่อนแท้ของ
his truest friend.
เขา เพื่อนแท้จริงของเขานะครับ เพื่อนที่แท้จริงของลุงอีมิลนั่นเองนะครับ เอาไงอะต้องช่วยเขาใช่ปะ spacebar กดลูกศรลง ชึบ โอ้ยกดผิดครับ เรา ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งอ่ะอยู่ตรงไหนเฮ้ยข้างบนนั่นไงเห็นปะทุกคนเห็นปะอยู่ตรงคนขับอ่ะ คนขับ ไม่มีบันไดทางขึ้นบันไดทางขึ้นมันโดนเก็บขึ้นไปอ่ะ เราจะไปไงดี เดินไปทางขวาก่อน ห้ามผ่านอ่ะแล้วไปทางไหนอ่ะ ชอบกินเบียร์เหรอ ไม่เอาอันนี้ด้วยโอ้โหเรื่องมากแท้พ่อคุณ เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วชิบ <laughs> ของฟรีมาจ้ะ เยี่ยม ได้เหรอวะ <laughs> โอเคได้ก็ได้วะ เฮ้ยมันมีอะไรให้เก็บปะลองกด spacebar รัวๆแล้วกัน เฮ้ย <laughs> เฮ้ยได้ของด้วย เป็นจดหมายสักอย่างหนึ่งนะครับ ห้ามผ่านนะครับแต่ว่าฉันชอบเพลงมาก บันไดขึ้นไม่ได้ครับ ต้องเล่นเพลงให้เขาฟังนะครับ ไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอาได้แล้วโอ้ ทางโล่งอ่ะจ้าทางโล่งอ่ะจ้าทางโล่งอ่ะจ้าไปขวาก่อนแล้วกันเผื่อมีของให้เราเก็บนะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว เสร็จโจรสิครับ spacebar ดึงลง ไปหาชายคนนี้ดีกว่าครับว่าเขาเป็นใครกันนะครับเป็นเพื่อนที่แท้จริงของเราเลยเนี่ย
Thank you very much.
Thank you เลยมั้ง
I'm Freddie.
ผมชื่อเฟรด ดี้
Where are you from?
Where you come from?
From the USA.
ผมมาจาก USA
Oh?
เฟรดดี้ครับ ผมว่าเราต้องได้เจอเขาอีกแน่ๆ
August 21st, 1914, Emile's regiment was sent to fight against the 71st German Division led by Baron von Dorf.
21 สิงหาคม 1914 กองทัพของอีมิลได้ ถูกส่งไปรบ กับกองทัพที่ 71 ของ เยอรมัน ที่นำโดย แวเรียมบอนรอฟ
The general cheer of the first hours dissipated
เสียงเชียร์ในช่วงแรกของสงครามกระจายความหวาดกลัวไปทั่วในสงครามครั้งแรกในทันที
into the fear of first combat.
21 สิงหาคม 1914 ครับ คูสเนสฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เรามาในช่วงของต้นของสงครามเลยเนี่ยเป็นแนวรบกองหน้าเลยแน่เลยครับ เสียงเชียร์ในช่วงแรกนะครับย่อมปลุกกำลังใจได้เสมอนะครับแต่ว่า พอมันผ่านไปแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น <laughs> สิ่งที่ทำให้เราหวาดกลัวได้นะครับไปเลยว้าวฝรั่งเศส เราต้องถือธงด้วยโอ้โหปืนใหญ่โอ้โหปืนใหญ่แล้วโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวฟ้าระเบิดฟ้าระเบิดเดี๋ยวโอ้โหลุงใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งอีวิววิ่งไปโอ้ ไปเลยเอ้า เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับผมบอกนะครับ ปลุกใจได้แค่แป๊บเดียวนะครับโอ้โหทหารทุกคนนี่ โอ้โหขาขาดแขนขาดเต็มเลยอะโอ้โห ว้าวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้โหน้องชายใจเย็นลาก่อนเดี๋ยวโว้โว้โว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวเดี๋ยวว้าว จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยโอ้ ไม่รอดแน่อีมิวอีมิวใจเย็นอีมิวอย่าพึ่งเดี๋ยวโว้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 ใจเย็นใจเย็น ระเบิดลงเยอะมากเอาไม่มีใครแล้วไม่มีใครเหลือเลย ยิงมัน โดนยิงที่หัวไหล่ไม่น่าตายนะครับน่าจะไม่ตาย โอ้โห คนบาดเจ็บกับศพเต็มเลยครับแต่เราไม่น่าตายนะครับใช่ปะ ไม่เอานะ เอาข่าว นี่
Miss Marie Chaillon.
ถึงมา เรียชาลอต
Private Emile Chaillon from the 150th Infantry Regiment
คุณอิมิลชาลอต จากกรมทหารราบที่ 151ตอนนี้เขา
was wounded by enemy fire on August 21st.
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บจากกองทัพศัตรูในวันที่ 21 สิงหาคม
He has been captured by the enemy.
เขาได้ถูกจับไปเป็นเชลย
Hopefully, you shall receive news from him soon.
หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรและได้รับทราบข่าวของเขาโดยเร็วที่สุด
Freddie,
เฟด ดี้
originally from America,
เขาเป็นคนอเมริกัน
enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war.
เขา สมัครใจที่จะเข้าร่วมรบกับฝรั่งเศส ในช่วงเริ่มต้นของ สงคราม
Behind his bravery
เบื้องหลังความกล้าหาญของชายคนนี้ได้ถูก
hid a man already devastated by the war's effects.
ทำลาย ลงด้วย สงครามเหรอ
A man with one sole obsession: punish those
ชายผู้นี้มีความคิดเพียงหนึ่งเดียว ลงโทษ
who had destroyed his life.
พวกที่ทำลายชีวิตของเขา โห เหตุเกิดเพราะ สงคราม ครับ
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Dorf.
มันเป็นการ ต่อสู้สมรภูมิ แห่งหนึ่งนะ ครับ เกี่ยวกับกองทัพของแวเรียมวันดอฟ อ๋อ นี่มันผู้นำคนเดียวกับที่อีมิลไปสู้เนี่ยว่ะแต่ว่านี่มันผ่านมาในช่วงเดือนต่อมานะครับ เราต้องระเบิดสะพานทิ้งนะครับ เดี๋ยวนะ หมัดตรง เฮ้ยอ๋อประแจเฮ้ยสวยเลยประแจ เรามีหมัดตรงกับประแจครับสวย เอาไว้ตัดรั้วลวดหนามนั่นเองผมอยากจะบอกให้เลยนะครับว่ารั้วลวดหนามเนี่ยผลิตโดยชาวฝรั่งชาวเยอรมันเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ ระเบิดมาครับอ๋อระเบิดระเบิดระเบิด ปาไป อ่ะ อีกสักลูกครับเก็บไว้เก็บไว้ คือเขาบอกให้เราไปทำลายสะพานทั้งทิ้งเหรอ ระเบิดสะพานนะครับ โหเบื้องหลังก็เป็นสงครามนะครับโอ้โห โอ้ปืนใหญ่ เอาไงอะ เอ้าเพื่อน ปาระเบิดเหรอ แล้วต้องปาระเบิดไปข้างบนนะครับให้บันไดมันตกลงมา ไม่ถึงอีก บ้าเอ้ย ถึงแล้ว บึ้ม ขึ้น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 วู้ทันครับ มีทหารหนึ่งคนครับมีเศษอิฐให้เก็บด้วย เศษโจรครับ เรียบร้อยลงไปลงไปลงไปไป เอาหมัดต่อยเนาะหมัดต่อย ต่อยเลยเก็บของได้ไหมเก็บของได้ไหมรูดปืนรูดปืนรูดปืนไม่ได้ด้วยโหเฟรดดี้นายช่างกล้าหาญสมชื่อจริงๆลงไปข้างล่างครับเราทำอะไรมันไม่ได้ นี่ไงจะระเบิดสะพานนะครับ อ๋อเนี่ย มีระเบิดให้เก็บด้วยครับเก็บระเบิดสักลูกแล้วกัน เฮ้ยแปะระเบิดได้ครับ แปะเลยครับ อ๋อระเบิดได้แล้วนี่อ๋อเมื่อกี้ระเบิดมันขาดใช่ไหม พอดีเลยครับมาระเบิดได้แล้ว spacebar ค้างแล้วก็ บูม เย้ สะพานแตกครับ นะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นสำหรับการระเบิดสะพานทิ้งนะครับ ฟู่ ไปขึ้นบันไดต่อดีกว่า ผมอาจจะไม่ได้เก็บของบางชิ้นนะต้องขออภัยด้วยนะว่าผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ โอเค อ๋อนั่นไงเห็นไหมทุกคน กองระเบิดตรงนั้นนะ มันจะทำให้สะพานตรงนี้มันเรามีที่เดินไงมันจะแบบระเบิดให้เรามาให้เรามีสเปซสำหรับการวิ่งไปข้างหน้าต่อ นี่ไง เอ้า ครั้งเดียวซะด้วย <laughs> กลับไม่ได้ด้วยนะโอ้โหกลับไม่ได้ด้วยครับ มีบันไดครับตาม step ครับตาม step ต้องปาใส่อยู่แล้ว เรียบร้อย หัวหน้าของฝ่ายเยอรมันในตอนนี้ที่เรากำลังไปสู้ด้วยเนี่ยมันชื่อว่า บารอนฟอนดอฟนั่นเองน่าใช่นะครับ ปืนใหญ่อีกแล้วเหรอไม่ใช่ปืนกลอีกแล้วเหรอ อ๋อบรรจุกระสุน เฟดดี้ เฟดดี้เฟดดี้ ต่อเลยลบ โอ้โห เฮ้ย ระเบิดได้เสร็จโจรเสร็จโจรใครสั่งใครสอนให้ <laughs> สเปซสำหรับการอยู่ของนายมันช่างแย่เสือเกินนะ ระเบิดไปกิน เอาหนีไปแล้วครับ เรียบร้อยบุกต่อสิครับ เอ้าเดี๋ยวมาได้ไงเนี่ย ข้างหน้ามี อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันมาแล้วไปแล้ว <laughs> มีเรือเหาะด้วย โอ้โห อ่านหน่อยครับ เป็นในเรื่องครับผมว่าผมน่าจะไม่เปิดอ่านแล้วล่ะเพราะว่าผมคงไม่ได้อ่านจริง ยิงไกลยังเลย ไปต่อครับ ระเบิดลงข้างนอกนะครับ โอ้ เราเข้ามาในฐานของศัตรูนะครับทำลายทิ้ง ขวดเบียร์เหรอครับ นี่ แล้วก็เฮ้ยมีของข้างบนด้วยวิบวับเลยอะ เราต้องล่อทหารคนนี้ก่อนนะให้ไปทางซ้ายบ้างทางขวา นี่กันทางซ้าย รีบขึ้นไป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  อย่าปาต้า เรียบร้อยเจ็บเจ็บเจ็บหมัดเดียวจอดอะ เฟดดี้ผมเดี๋ยวใจเย็นเฟดดี้ผมไม่ถือของเนี่ยโอ้โหมีของเก็บเยอะมากโอ้โหแต่ไม่ได้ตามเก็บเลย เสียดายจังเลยแต่ก็ช่างมันเถอะ เก็บมะเขือเทศหนึ่งลูก เฮ้ย อ๋อ รู้แล้วมันจะน่าจะให้เราปาใส่ใช่ปะ เนี่ยเฮ้ยมีของให้เก็บด้วยครับทุกคน เรียบร้อย ขึ้นไปขึ้นไป อุ้ย เก็บของ เรียบร้อยต่อไปตาแกไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวนี่ฉีกธงเหรอ ใช่ครับผมฉีกธงนะครับนี่ที่ของเราแล้วครับ
Thanks to support from British forces, the German plan failed.
ขอบคุณสำหรับการ สนับสนุนจากกองทัพ ฝรั่งเศสที่ทำให้แผนการของ เยอรมันล้มเหลว
The front line moved back to the north,
แนวหน้าของ เยอรมันได้ย้ายกลับไปทางทิศเหนือ
and with the arrival of winter,
และหน้าหนาว
froze.
ก็เข้ามา
Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels
มีแต่ทหารซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเขาวงกต กว้างใหญ่ของสนามเพาะและอุโมงค์
that would become the indelible image
ที่จะกลายเป็น ภาพ ที่ลบไม่ออกแห่งสงครามที่ยิ่งใหญ่แห่งครั้งนี้
of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve-Chapelle,
กองทัพทหารของคาร์ลได้ถอยกลับมาที่เขตชาน เมือง
the same camp
ของโนเชพาว
where Emil was being held prisoner.
มันเป็นค่ายเดียวที่อีมิลถูกจับตัวเป็นนักโทษนะครับ ค่ายชื่อว่าโนเชพาวครับ อ้าวโอ้โหมันย้ายมานี่ด้วยพระเจ้าช่วย อีมิลยังไม่ตายครับถือว่าดีไปนะ ต้องการของกินนะครับ โห1915นะครับ ไม่ได้ครับต้องเอาอาหารให้หมากินก่อนอันนี้ใช่ปะ หมุนทางซ้ายใช่ โหเรามาอยู่ที่นี่นานมากนี่มันต้นปี1915แล้วอะเรามาช่วงปลายปีอะแสดงว่าเราอยู่ประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วอะโอ้โหนานจัดเลยอะ ไหนทำอาหารหน่อยเฮ้ยรูปภาพ โอเค เลื่อนอะ ใครอะ เอาเขาอ๋อ ลืมไปครับเขาเพิ่งย้ายมานะครับ ถอยออกมาจากเฟดดี้เมื่อกี้เขาเฟดดี้เขาแบบ มาเรียล่ะ
Dearest Papa,
ถึงคุณพ่อที่รัก
we live in a climate of uncertainty.
ตอนนี้ บรรยากาศที่นี่ดูตึงเครียดและไม่มีอะไรแน่นอนเอาซะเลย เยอรมันใช้คนจากเซนต์มีเอล
Germans use the people of Saint-Mihiel as human shields against the French bombings.
เป็นโล่ เพื่อป้องกันการโจมตีจากฝรั่งเศส ฉันหวังว่า
I hope the Germans treat you well
เยอรมันจะปฏิบัติดีกับ พ่อ
and that your wound has healed.
และดูแลพ่อเป็นอย่างดีนะ
Your grandson sends you kisses.
ฉันจูบเจ้าหลานชายให้พ่อ แล้วและส่งรูปให้ดูด้วย
I sent you a picture of him.
ด้วยรักและโปรดตอบกลับให้เร็วที่สุดด้วยนะ
All my love. Please write soon.
เอา ข่าวต้องไปเลยครับ อาหารได้หรือยัง ครับครับครับ เหนื่อยก็เหนื่อยผมอีก นี่คืออะไรอะลงมาเขาบอกให้ใช้น้ำไฟแล้วก็ไส้กรอก ไม่ถูก เปิดไฟก่อนไม่ได้อันนี้ไส้กรอกอันนี้ไฟแล้วน้ำน่าจะอันนี้หรือเปล่า ใช่น้ำน่าจะอันนี้แหละครับ หมุน โอเคใส่น้ำแล้วก็ เติมไฟแล้วก็ ไส้กรอกเยอรมัน โอ้โห โอเคแล้วก็ ไปให้ชาวเยอรมันกินกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยว ปืนใหญ่ ยิงออกมานี่เหรอ ยิง โอ้มันยิง <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องยิงโอ้โหเลื่อนของมาแล้วมันยิงเลยโอ้โหบ้าเลย หลบก่อนเลยครับหลบก่อนเลยผมหลบก่อนเลยไม่มีที่หลบ โดนทับเหรอ น้องหมา น้องหมามาช่วย กด ALT แล้วกดเลข1โอ้โหเละเลยอ่ะ ถ้าทางว่ากองทัพของชาวฝรั่งเศสเขาจะยกขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับยกขึ้นมาทางทิศเหนือขึ้นมาเพื่อโจมตี กด F โอเคออกมาได้แล้วนั่นเองผมว่า คลิปนี้เนี่ยยาวน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใน episode นี้ครับก็ใครที่ชอบคลิปเกม Valiant Hearts The Great War ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็นี่ก็เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเกมแรกของ channel เราเองนะก็อาจจะมีการแปลผิดแปลถูก หรืออาจจะไม่มีการแปลตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ see you again แล้วเจอใน part หน้ากันนะสำหรับเกมเกมนี้หรืออาจจะมีเกมอื่นเข้ามาแทรกก็แล้วแต่โชคชะตาเลย <laughs> แล้วกันสำหรับเกมนี้ก็ see you again แล้วเจอใน part หน้ากันนะสำหรับ Valiant Hearts The Great War บ๊ายบายครับทุกคน see you again แล้วเจอใน part หน้าครับ